นี่ครับ มาเจอช่องบ่าวนกครับ อันนี้ครับ ก็มาเห็นที่แรกครับ ถึงครับ เส้นที่ 1 ครับ ครับ อันนี้ครับ เส้นที่ 2 ครับ ถึงครับ เส้นทาง เส้นลอยครับ ถึงครับ การในลาเลนครับ เส้นครับ ถึงครับ ทางขึ้นครับ ถึงครับ เส้นทางไหนนี้ครับ ของจริงครับ ถึงครับ มีสองเส้นครับ ถึงครับ ครับ เส้นทางไปทิศตะวันออกครับ ถึงครับ เส้นทางอ้อมขึ้นภูไทครับ สองเส้นครับ ครับ เส้นที่ 2 ครับ ถึงเส้นที่ 2 ครับ โอ้ย อ้อ เส้นที่ 1 ครับ ถึงครับ ไปครับ ครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปครับ มันครับ ถึงครับ ไปครับ นี่ครับ เส้นทางเลยครับ เห็นครับ ไปเลยครับ นะครับ รถไป รถถึงหนึ่งครับ นี่ครับ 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 เส้นทางครับ เส้นแรก งานคนค้าสิครับ เส้นทางครับ คนครับ นี่ครับ ครับ ทางลงอ้อมลงที่เก่าครับ ทางขึ้นที่เก่าครับ นี่ครับ ทางขึ้นทางลงครับ นี่ครับ เส้นนี้ครับ ง่ายครับ เส้นสองที่นี้ครับ นี่ครับ นี่เอาครับ เส้นที่ 2 ครับ นี่ครับ ให้ชิมครับ ไปครับ นี่ครับ ทางลงทางขึ้น ขึ้นอันนี้อันคาดหินหันทางขึ้น ทางลงคาดหิน เห็นทางเส้นแรกคาดหินหัน เพราะว่าวันนี้ครับ อันนี้ใน ที่นายครับ คันครับ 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 ไหน เส้นแรกกับเส้นที่สอง อ้อ อันนั้นจบอันที่ขึ้น ทางภูเหล็กไฟคาดหินครับ เห็นทางคาดหินครับ เห็นครับ เห็นครับ ครับ ครับ เห็นทาง เส้นแรก นี่ครับ ทางครับ นี่ครับ ไอ้ชิ้นครับ ทางขึ้นทางลงคาดหินครับ เห็นครับ เห็นทางอันแตกต่างกันครับ ไอ้ชิ้นครับ ครับ ครับ เห็นไหมครับ ชิ้นแรกครับ อันจบ ชิ้นแรก ถึงที่นี่ครับ นี่ทางนี้ครับ ตรงครับ เอาจุด เห็นสองครับ นี่ครับ เห็นสองครับ นี่ครับ เห็นสองครับ ตัวนี้เห็นแรกของมีที่นี่ครับ นี่ครับ เนาะ เห็นสองอันแรกของที่นี่ครับ ของเราครับ ครับ นี่ครับ อันมา 500 นี่เอาถึงครับ ครับ ครับ เห็นไหมครับ อ๋อ นี่ครับ หมู่ที่อ่างภูสุดท้ายครับ นี่ครับ ครับ เด็ดไอ้ครับ นี่ครับ เด็ดไอ้สิ่งมันครับ เห็นไหมครับ อันนี้ที่ทุกคนครับ ครับ หิน จุดอันนี้ครับ หินอันนั้นแค่ อันนั้นแค่ อันแค่ 100 เอาสิ่งเลยครับ นี่ครับ สิ่งคุยให้ครับ นี่ครับ ครับ ครับ ทางครับ นี่ครับ ทางขึ้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ห้ามคนเอานั้นครับ เอาสิ่งเลยครับ นี่ครับ ครับ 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 เราจะแชร์จอเอ็น 5 ทีครับ คน 5 ทีครับ ครับ